ขอโอกาสพระอาจารย์และขอโอกาสคณะสงฆ์เพื่อจะ จริงๆแล้วอยากจะฟังแต่ ไม่มีเพื่อนถามที่นี่ก็อยากจะถามว่า อาวุธสามอย่างมีโสตาวุธวิเวกาวุธและ วิเวกาวุธแล้วก็ปัญญาวุธนี่ โสตาวุธนี่คือไม่สงสัยแต่ว่า วิเวกาวุธกับปัญญาวุธนี่ ต้องใช้อย่างไรบ้างครับ ขอให้ท่านพระอาจารย์ช่วย อธิบายครับ
ครับ ถ้าเราจะน้อมเข้ามาสู่เนยยปฏิปทา ด้วยอาวุธทั้งสามนะ สุตตาวุธก็คือองค์ความรู้ของเราแหละ ในส่วนของ เนยยปฏิปทาต้องแยกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของการ ฝึก จิตหรือฝึกผู้รู้นะหมายความว่าให้จิตของเราเนี่ยมีความรู้ พอจิตของเรามีความรู้แล้ว จิตนั่นแหละเข้าไป ทำความรู้นะในขันธ์ห้า ดังนั้นการจะทำความรู้ตรงนี้ต้องใช้ วิเวก หมายความว่าการที่เราเริ่มมักน้อยสันโดษวิเวกไม่คลุกคลีและมีการปรารภความเพียร ถ้าขาด การเสพเสนาสนะอันสงัด และก็วิเวก เราจะ ไม่ได้ซึ่ง ลักษณะของความตั้งมั่นของจิต ถ้าความตั้งมั่นของจิตไม่มีปัญญาก็ไม่ได้อาหาร เพื่อที่จะมาเป็นอาวุธในการทำลายความวิปลาสเป็นต้น ดังนั้นจึงทำให้ทั้งสามอย่างเนี่ยสืบต่อกันแต่ เป็นส่วนของบุคคลที่ บัวเหล่าที่สองเป็นต้น ตรงที่ว่าพอพระองค์แสดงเรื่องอาวุธคือสุตตะ พอท่านฟังแล้วเป็นไงเอ่ยถึงนามและรูป พอถึงนามและรูปเกิดอะไรขึ้น จะต้องอาศัย วิเวกเพื่อจะเจริญวิปัสสนา หมายความว่าฟังแล้วคันถธุระสมบูรณ์ จึงต้องอาศัยอาวุธที่สองก็คือวิเวกะ พออาศัยวิเวกเจริญวิปัสสนาปัญญานั้นก็ได้อาหารของ ปัสสัทธิสุขสมาธิเกิดขึ้นจากการที่เราวิเวก นะครับพอสุขสมาธิเกิดขึ้นปัญญาจึง ทำงานนะจึงเป็นอาวุธที่สามดังนั้นจึงทำให้ ถ้า สูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรที่มีส่วนเหลือมาก หมายความว่าระหว่างสุตตาวุธมาสู่วิเวกาวุธเนี่ย เราขาดรายละเอียดไปอีกมากนะครับจึงทำให้ถ้าเราจะไปวิเวกตอนนี้ใครพาเราไปวิเวก เพื่อนเราผู้มีอิทธิพลตัณหาทิฏฐิมานะแล้วเราก็ยึดในวิเวกนั้น โดยที่เราวิเวกคนอื่นไม่วิเวก จึงเป็นการยกตนข่มท่านได้สำหรับการที่ ไม่ จิตของเราเนี่ยไม่เป็นไปกับการละคลายตัณหาทิฏฐิมานะก่อนการปฏิบัติ พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ที่หนึ่งใน ที่พระสารีบุตรท่านเอามาเอามาแสดงเอาไว้ในส่วนปฏิสัมภิทาว่า พระพุทธองค์บอกว่า อะไรคือส่วนเบื้องต้นของการปฏิบัติ ท่านก็ไขว่าการชำระมลทินของการปฏิบัติ เป็นเรื่องของเบื้องต้นของการปฏิบัติแสดงว่าการปฏิบัติมีมลทิน นะท่านก็เฉลยอีกว่าอะไรคือมลทินของการปฏิบัติ การชำระมลทินของการปฏิบัติก็คือท่านบอกว่าให้ทำ นะ ท่านบอกว่าให้ทำกุศลธรรม ให้บริสุทธิ์ในเบื้องต้นกุศลธรรมในเบื้องต้นให้บริสุทธิ์หมายความว่าการที่เราฝึกจิตของเราให้บริสุทธิ์ท่านบอกว่า กุศลธรรมเบื้องต้นหรือจิตที่เราจะต้องฝึกในเบื้องต้นคืออะไร นะ เราจะเริ่มเห็นในยปฏิปทาแล้วว่าสอดคล้องกับสิ่งที่พระองค์แสดงไว้ท่านบอกว่าการชำระมลทินในการปฏิบัตินะในเบื้องต้นการปฏิบัติก็คือการชำระจิตหนึ่งท่านบอกว่า ศีลอันบริสุทธิ์หนึ่ง นะในเรื่องของเบื้องต้นของของผู้รู้อารมณ์ศีลอันบริสุทธิ์หนึ่งสอง ความเห็นที่ตรงหนึ่ง ดังนั้นสองอย่างนี่แหละคือการชำระจิต ให้บริสุทธิ์ในเบื้องต้นเพื่อชำระมลทินในการปฏิบัติถ้าเรามีตัณหาทิฏฐิมานะในการปฏิบัติการปฏิบัตินั้นเรียกว่าปปัญจธรรมธรรมที่เป็นเครื่องเนิ่นช้า เราจะคิดว่าเราปฏิบัติแต่ในความเป็นจริงเป็นไงเอ่ยเรากำลังยึดถือในความดีนั้น และไม่สามารถจะ เข้าถึง อย่างที่บอกว่า มีพระภิกษุถาม พระสารีบุตรนะถามว่า บุคคลนะ พ้นทุกข์ด้วยวิชาใช่ไหม พระสารีบุตรบอกไม่ใช่บุคคลพ้นทุกข์ด้วยจรณะใช่ไหมบอกไม่ใช่ บุคคลพ้นทุกข์ด้วยทั้งวิชาและจรณะใช่ไหมบอกไม่ใช่นะน่าจะเป็นพระอุปวานะนะ พระสารีบุตรท่านก็เลยบอกว่าถ้าบุคคล ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ด้วยวิชา ก็จะทำให้ มีอุปาทานในการที่จะทำให้ พ้นทุกข์ได้มันเหมือนกับว่า บุคคลที่ถามนั้นน่ะกำลังมีอัตตาอยู่มีตัณหาทิฏฐิมานะอยู่ ดังนั้นท่านก็เลยปฏิเสธโดยการที่บอกว่าการที่บุคคลจะไป ไปพ้น ด้วยจรณะสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงความคิดของเรา ท่านเลยบอกว่า จรณะที่สมบูรณ์ จะทำให้รู้รู้เห็นตามความเป็นจริงเมื่อเห็นตามความเป็นจริงจึง หลุดพ้น แต่นั้นก็คือหมายความว่าเราอย่ามานั่งนึกหรือนั่งคิดว่าเราจะทำอะไรแต่ว่าการที่เราทำให้ข้อปฏิบัติสมบูรณ์ก็คือจรณะสมบูรณ์ จรณะมีอะไรบ้าง จรณะสิบห้านะมีอธิศีลเป็นต้นก็คือศีลสังวรเอสีสังวรโภชเนมตัญยุตาและชาคิยานุโยคเป็นต้นสิ่งเหล่านี้เมื่อสมบูรณ์แล้วจะทำให้วิชาสมบูรณ์เมื่อวิชาสมบูรณ์ก็ทำให้เข้าถึงความพ้นทุกข์ได้ไม่มีอุปาทานหรืออัตตาตัวตนที่จะไปทำวิชาและจรณะเอาบุคคลออก แล้วไปทำให้จรณะนั้น สมบูรณ์หรือบริบูรณ์นะอันนี้จึงทำให้ ทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของ ทำยังไงให้เราไม่เอาความเนิ่นช้าหรืออัตตาตัวตนของเราไปปฏิบัติ นะ มีคำถามต่อไหมครับ คำถามที่สาม มีมีคำถามที่มีคนถามไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะ อยากจะแชร์นิดหนึ่งว่ามีคนถามว่า เนยยปฏิปทาที่อธิบายมา สามวันแล้วเนี่ย จะเอาไปปฏิบัติได้อย่างไร เป็นคำถามที่ดีไหม ดีเพราะว่าพูดมาเยอะเลยสามวันแล้วนะ เรื่องของการเจาะลึก ลักษณะของเนยยปฏิปทากิจหรือหน้าที่อาการปรากฏและเหตุใกล้เหตุใกล้คือการฟัง ปริปุจฉา โยนิโสมนสิการและการอยู่ใกล้กัลยาณมิตร จริงๆแล้วก็ถูกนะแต่เพียงว่าในการเจาะลึกลงไปเนี่ย บุคคลที่ฟังมาสักระยะหนึ่งเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าเราจะเอาไปปฏิบัติอย่างไร ถามได้ไหม ว่าเอาไปปฏิบัติอย่างไรคนเก่า อย่าถามมันนะ สรุปให้ก็ได้ว่าอ่ะ ในการเอาเนยยปฏิปทาไป ปฏิบัติ คำว่าปฏิบัติคืออะไร การเข้าถึง การเข้าถึงเฉพาะธรรมะตามความเป็นจริง ดังนั้นธรรมะตามความเป็นจริงก็คือพ้นจากสมมุติบัญญัติ ดังนั้นหมายความว่าการจะปฏิบัติเนี่ยมีสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือเราจะต้องปฏิบัติที่ จิตตภาวนาการอบรมจิตของเราให้ เข้าใจความเป็นจริงในชีวิตประจำวันตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับ โดยความเป็นสัตว์บุคคลเราจะต้องเข้าใจให้ได้และ จะต้องมีอริยสัจกับอารมณ์นั้นให้ได้ จึงทำให้การฝึกจิตตภาวนาต้องเป็นไปกับ กับอะไร กับการโยนิโสมนสิการในอารมณ์ ถ้าเรายังโยนิโสมนสิการไม่ได้ เนยยปฏิปทาบอกให้ทำยังไง ในเมื่อเราฝึกลำลำดับของเรายังไม่ได้คือหมายความว่าโยนิโสมนสิการไม่ออก เราจะต้องปฏิบัติยังไง จะต้องสมาทาน การสมาทานคือการเจตนาว่าเราจะทำ อะไรก็ตามแต่ที่เป็นการฝึกอบรมจิต ดังนั้น อธิศีล การสมาทานในอธิศีลก็คือ อะไรคืออธิศีล ในศาสนานี้เนี่ยมีลำดับของศีลอยู่เบื้องต้นของศีล และก็ลำดับที่ยิ่งกว่านั้นเป็นอธิศีล และก็เป็นที่สุดของศีลคือโลกุตตระ ดังนั้นถ้าเป็นคนเก่งเนี่ยท่านไม่ต้องพูดเรื่องของเบื้องต้น คือปุพพภาคะ ท่านจะพูดถึงอธิศีล แต่พวกเราเนี่ยจะต้องสมาทานตั้งแต่เบื้องต้นของศีล เบื้องต้นของจิตเบื้องต้นของปัญญา เบื้องต้นของศีลคือการที่เรา สมาทานในวัตถุ ที่ควรงดเว้นและวัตถุที่ควรประพฤติ ดังนั้นการสมาทานตรงนี้เรียกว่า เบื้องต้นของศีล ส่วนจิตคืออะไร จิตคืออะไร เบื้องต้นของจิตคือกุศลจิต ที่จะต้องพยายามที่ปรารภให้เกิดขึ้นและก็พยายามต้องจะรักษาเอาไว้นั้นเบื้องต้นของจิตต้องอาศัยการปรารภความเพียรในกรรมฐาน ที่เราเจริญอานาปานสติเป็นต้นดังนั้นการปรารภความเพียรด้วยการเดินด้วยการนั่ง ตลอดปฐมยามหรือปัจฉิมยามนั่นเป็นการสมาทานใน ในจิตเบื้องต้นก่อนที่จะเป็นอธิจิตดังนั้นการเจริญพุทธานุสติเป็นต้นการเจริญมรณานุสติเมตตากรรมฐานเหล่านี้เป็น เบื้องต้นของจิต ที่จะต้องให้เป็นกุศลขึ้นมาก่อนนะส่วนเบื้องต้นของปัญญาคืออะไร เบื้องต้นของปัญญาคือการสมาทานว่าเราจะพิจารณาเรื่องกรรมและผลของกรรมของเรา กรรมและผลของกรรมของคนอื่นเป็นต้น พิจารณาว่าเมื่อที่เราได้ รับผลของกรรมและทุกข์ใจเกิดขึ้นให้ย้อนกลับไปหาว่าทุกข์นั้นเกิดมาจาก เรายึดในสิ่งไหนลาภยศสรรเสริญสุขเป็นต้นดังนั้นจึงทำให้การสมาทาน เบื้องต้นของปัญญา นะเป็นสิ่งที่สำคัญที่เป็นการฝึกอบรมจิต เพื่อให้เข้าถึงสุตตะเข้าถึงสุตตะมยญาณดังนั้นจึงทำให้การปฏิบัติก็คือเราจะต้องสมาทานใน อธิศีลอธิจิตตะและอธิปัญญาตั้งแต่เบื้องต้นของศีลสมาธิศีลของจิตและปัญญาและโยนิโสมนสิการ ใช้ขบวนการต่างๆเพื่อที่จะให้แยบคายกับอารมณ์นั้นให้ได้ จนกว่าที่เราจะมีอริยสัจแห่งจิตนะส่วนการปฏิบัติ อย่างที่บอกว่าในชีวิตประจำวันของเนยยปฏิปทาตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับ เราตื่นสมมติตื่นตีสี่ถึงหกโมงเช้าในในช่วงที่ตื่นเนี่ยก็ให้เราเดินเรานั่งด้วย อานาปานสติเมตตากรรมฐานหรือพุทธานุสติ ก็ได้ในการฝึกในเรื่องของการ ฝึกสติให้อยู่กับ เครื่องอยู่ได้ นะแล้วก็ชีวิตประจำวันก็คือให้เราสมาทานในอัตตสมาปณิธิ แล้วก็ พยายามพิจารณาหรือตั้งสติกับวัตถุที่เราสมาทานไว้แล้วก็พิจารณากับวัตถุเหล่านั้น ส่วนปฐมยามตอนที่ก่อนจะเรานอนก็ปรารภความเพียรด้วยการเดินด้วยการนั่ง ส่วนการปฏิบัติที่สูงกว่านั้นก็คือการปฏิบัติในส่วนของการเอาจิตของเราเนี่ยไปกำหนด อารมณ์ การกำหนดอารมณ์ก็คืออย่างที่บอกว่า เมื่อสัมมาทิฏฐิเราเกิดขึ้นสัมมาทิฏฐิของเราที่ เกิดขึ้นที่จิตก่อนจิตของเราพอไปกำหนด จะเกิด เรียกว่าสัมมาทิฏฐิของ ของนามและรูปหมายความว่า เราจะเริ่มเข้าสู่สภาวธรรม นั่นคือขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองก็คือเห็นโทษของนามและรูปหรือขันธ์ห้าหลังจากนั้นก็สลัดออกนะอันนี้เป็นเรื่องของการ เอาเนยยปฏิปทาไปปฏิบัติในเบื้องต้นฝึกอบรมจิตก่อนพระพุทธองค์บอกว่าชำระจิตให้พ้นจาก มลทินก็คือหมายความว่าเครื่องเนิ่นช้าคือตัณหาทิฏฐิและ มานะนะ อ่ะใครมีคำถามอะไรต่อ ช่วยกันถามหน่อย มีไหมครับ
ขอถามอีกทีครับ
อ่าอันติ
ทำทำอย่างไรให้ ให้เราเห็นว่า ไอ้ ตัณหาทิฏฐิมานะเนี่ยอันธพาล ทำอย่างไรให้ การเชื่อกัลยาณมิตรเนี่ยมีกำลัง แล้วก็การเชื่ออันธพาลภายในเนี่ย อ่อนอ่อนกำลังครับอาจารย์
อ่านะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ เขาเรียกว่ามิตรสามที่เราบอกว่าลักษณะของเนยยปฏิปทามิตรสามหมายความว่าเราจะต้องเสพครบ คำว่าเสพครบก็มีหลายอย่างนะพระภิกษุก็คือเป็นเรื่องการทำวัดหรือทำวัดต่อนะของผู้ที่มีพรรษาน้อยกว่าและเรื่องของการเข้าไป ปุจฉาวิสัชนาหรือการฟัง กถาธรรมะที่แสดงโดย โดยซ้ำไปซ้ำมาก็ได้นะจริงๆตรงนี้เป็นเรื่องของการเขาเรียกว่าเสวโต ดังนั้นอย่างหนึ่งอยากจะให้เราเห็นขบวนการของจิตของเรานะว่า คนผ่านภายนอกเห็นง่ายผ่านภายในเห็น เห็นยาก นึกออกไหมเอ่ย แล้วขณะผ่านปรากฏขึ้นเราเห็นไหม เห็นไหมโยมสวยเวลาผ่านปรากฏขึ้น เวลาที่เรายึดในสิ่งที่เราทำเนี่ยแม้เป็นความดีเราก็ไม่เห็น ไม่เห็นจริงๆถามว่าทำไมเราไม่เห็นผ่าน ขบวนการคืออย่างนี้นะเราดูนิดหนึ่งว่าพานเวลาปรากฏขึ้นเนี่ย จริงๆแล้วเขาอาศัยบัณฑิตของเราก่อนในเบื้องต้นเมื่อไหร่ที่เราเจอวัตถุที่เราคิดว่ามันดี เช่นเวลาที่เราไปบูชาเจดีย์เนี่ยเบื้องต้นก็คือบัณฑิตของเราเนี่ยเคย เคยมีอุปนิสัยเรื่องพวกนี้มาพอเขาเจอ สิ่งที่บูชาปุ๊บเกิดอะไรขึ้น ศรัทธาเกิดขึ้นในวัตถุนั้นและก็น้อมไปที่จะบูชา ถูกไหมแต่พวกเรามีข้อเสียคือเราทรง ศรัทธาไว้ได้ไม่นานเพราะ ศรัทธาของเราไม่เข้าถึงความเป็นผู้ปกครองคืออินทรีย์ นะเพราะว่าเราคือเนยยบุคคลที่เป็นมันทะ แปลว่าไม่มีศรัทธาและวิริยะเป็นอินทรีย์ เชื่อไหม เอาเชื่อไปก่อนนะใครมีแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เป็นติกขะ เนยยบุคคลคำว่าติกขะเนยยบุคคลนี่คือ บุคคลที่รู้ช้าแต่ว่ามีศรัทธาและวิริยะเป็นอินทรีย์ จึงทำให้ฟังเรื่องกรรมและผลของกรรม สามารถที่จะทรงความดีนั้นไว้ได้การทรงความดีไว้นั้นได้ก็คือศรัทธาจะเริ่มสืบต่อกับวิริยะ พอวิริยะเป็นอาตาปีนานหน่อย จึงเกิดสติปัฏฐานขึ้น ทางต่างแต่ละทวาร กายเวทนาจิตธรรมจึงทำให้บุคคลนี้จึงต้องอาศัย กุศลขั้นศรัทธาโดยปกครองความดีไว้ก่อน และวิริยะมาค้ำจุนเอาไว้ และเมื่อกุศลเกิดนานขึ้นที่เรียกอาตาปี สติที่อยู่ในกุศลธรรมนั้นเริ่มได้ปัจจัยว่านานขึ้น จึงทำให้สติที่มีกำลังจึงกลายเป็นสติปัฏฐานนะหรือสตินทรีย์เป็นต้น จึงทำให้ขบวนการของเรายังไม่ได้แบบนั้นพอไม่ได้แบบนั้นปุ๊บเกิดอะไรขึ้น มีการทำให้ศรัทธานั้นตกไป ด้วย อำนาจหรืออุปนิสัยของอวิชชาตัณหาและอุปาทานคือผู้มีอิทธิพลที่ตามหลังบัณฑิตเราตลอด ถ้าเป็นวัตถุกาม บัณฑิตเราไม่มีโอกาสเลย ถ้าเป็นวัตถุกามก็คือเขามีอำนาจเต็มที่ในพื้นที่ข้างใน แต่พอเป็นวัตถุที่เป็น กุศลเกี่ยวเนื่องด้วยกุศลเกี่ยวเนื่องด้วยความดี ศรัทธาเกิดขึ้นด้วยอุปนิสัยในอดีต พอเกิดขึ้นปุ๊บ เป็นไงเอ่ยส่งไว้ไม่ได้และถามว่าเรารู้ไหม ไม่รู้เพราะ ลัดนิ้วมือเดียวจิตเกิดดับแสนโกรธขณะ แล้วสัญญาหรือการมนสิการในอารมณ์ ยังเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ การที่ตกไปของศรัทธาเกิดขึ้นเพราะว่าจิตมีการเกิดดับอยู่ตลอดเวลา พอเขาได้อุปนิสัยเขารู้ว่าสิ่งนี้ดี หลังจากนั้นศรัทธาจะเปลี่ยนเป็น เราคือความต้องการโดยที่เราไม่รู้ และเป็นเราที่บูชาเป็นเราที่เห็นเป็นเราที่ ประทักษิณอะไรก็ตามแต่และมีมานะสำคัญตนว่า คนนู้นไม่มีศรัทธาเหมือนเราเป็นต้นคนนู้นคุยกันอยู่ เราเริ่มมีความรู้สึกว่ามีการเพ่งโทษเล็กๆเกิดขึ้น แต่ถ้าศรัทธาทรงไว้จะไม่เห็นความผิดของใครเลย เราจะอยู่กับของเราแค่นั้นเองเพราะว่าขณะที่กุศลเกิดขึ้น จะไม่มีการเพ่งโทษนอกจากศรัทธาต่อศรัทธาของคนอื่น และศรัทธาว่าคนที่เขาทำไม่ดีนั้นน่ะเป็นบุคคลที่เราควรเมตตาและกรุณา ไม่ใช่บุคคลที่เราควรจะไปเพ่งโทษ พอทรงไม่ได้ เราก็เป็นไงเอ่ย ไม่รู้เลยว่าขณะนั้นผู้มีอิทธิพลเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นขบวนการหมายความว่าการที่เราไม่เห็นว่าคนนี้คือคนพาล การบูชาบุคคลที่ไม่ควรบูชาจึงปรากฏขึ้น ดังนั้นในมงคลสามแรกก็คืออเสวนาจะพาลานังบัณฑิตบัณฑิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานังทั้งสามอย่างนี้ก็คือเป็นธรรมอัน มงคลอันประเสริฐดังนั้นจึงทำให้บัณฑิตภายนอกเห็นง่ายบัณฑิตภายในทำให้เกิดยาก ดังนั้นถ้าเราอาศัยบัณฑิตภายนอก ก่อนโดยเข้าไปเสพคบโดย การตกลงใจหรือว่าง่ายสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อไหร่ที่เราว่าง่าย บัณฑิตเราจะได้อาหารเกิดขึ้น และถ้าเราเริ่มบูชาบุคคลที่ควรบูชาคือบูชาตัวเอง เห็นคุณค่าที่เราได้ฝืนใจตัวเอง ทำตามที่บัณฑิตบอกและก็เห็นโดยนัยยะของตัวเองเอาไว้มือซ้ายของบัณฑิตมือขวา คือถ้าแบบนี้เรื่อยๆขึ้นปุ๊บเนี่ยเมื่อบัณฑิตเรามีกำลัง และบัณฑิตภายนอกจะไปทำให้ผู้มีอิทธิพลของเรา ลดกำลังลงด้วยการเข้าไป เข้าไปปะทะ เข้าไปปะทะให้แทนบัณฑิตเรา เพราะว่าบัณฑิตเรา เขาล้มไปแล้ว และในพื้นที่มีแต่อันธพาลหรือผู้มีอิทธิพล ดังนั้นถ้าบัณฑิตมีฐานะที่เราเคยให้ไว้ตอนที่เราเราขึ้นมา บัณฑิตจะเข้าไปปะทะกับผู้มีอิทธิพลจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อบัณฑิตไปปะทะผู้มีอิทธิพล เกิดการ โต้เถียงลุกลานให้เหตุผล ว่าไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่อย่างที่อาจารย์บอกเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นเราเห็นแต่อะไร เราเห็นแต่สิ่งที่จิตปรุงแต่ง แต่จิตนั้นเป็นกุศลหรือเปล่าเรารู้ไหม ไม่รู้แต่ว่าเหตุผลนั้นน่ะเราไม่เห็นว่าเราไม่ได้ติดในยศเราไม่ได้ติดในสรรเสริญ เราแค่ไปบอกให้คนอื่นเนี่ยได้มาบูชาเหมือนเรา เพื่อเราจะได้อะไรเอ่ย เราจะได้บริวารในอนาคตเพราะเราเคยฟังพระสูตรมาเนาะเราจำไม่ได้ตอนที่ตัณหาเรายินดีพอใจกับสูตรนี้ แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าต่อไปเราจะ ทำบุญด้วยเราจะชวนคนอื่นด้วย ดังนั้นจึงทำให้เกิดขบวนการที่เราไปจัดแจงคนอื่นเยอะแยะมากมายไปหมดแล้วก็ทำให้โจรหรือผู้มีอิทธิพลลอยนวล โดยที่ปรุงแต่งอยู่ว่าดี และนี่ก็เป็นบุญให้อนุโมทนาอนุโมทนาอนุโมทนา แต่บัณฑิตจะเห็นว่าจิตนั้นไม่ถูกสภาวะ ถามว่าเราจะเอา ความดีและยึดในความดีนั้นหรือเราจะเอาความดีและจิตถูกสภาวะโดยการที่เป็นศรัทธาหรือความดีด้วย ดังนั้นจึงทำให้ตรงนี้แหละเป็นส่วนที่เรามองไม่เห็น พอเข้าไปปะทะหรือกระทบกระทั่ง เมื่อไหร่ที่เราพัชโตหรือจงรักภักดีหรือว่าง่ายบัณฑิตจะขึ้นมาเร็วมาก ขึ้นมาเร็วมากและบัณฑิตภายนอกก็เห็นด้วยว่าบัณฑิตเขาขึ้นมา มี มีการ รับฟังแล้วก็ รับไว้ในสมมติฐานเราจะเห็น ว่าง่ายก็คือรับโอวาทด้วยเบื้องขวาคือของกัลยาณมิตรของเรามือซ้าย เห็นด้วยว่าทำไมเราจึง เราจึงทำแบบนี้แต่เราเลือกที่จะทำแบบนี้ตาม บัณฑิตโดยที่เมื่อเวลาผ่านไป เราจะตรวจสอบกลับมาได้เลยว่าสิ่งที่ท่านชี้ไว้หลายๆอย่างที่เราถือไว้มือขวาและถือของตัวเองมือซ้าย เราจะเริ่มเห็นว่ามือซ้ายของเราใช้ไม่ได้จริงๆและเห็นตัวเองมากขึ้นจนกระทั่งเราปล่อยมือซ้ายเข้าไปถือทั้งสองมือ และการถือสองมือนั่นแหละ เราจะจัดการตัวเองได้แม้ว่าไม่ได้อยู่ใกล้ท่าน เพราะเอาอัธยาศัยหรืออุปนิสัยของท่านเข้าไปข้างใน และเมื่อไหร่ที่บัณฑิตข้างในมีกำลังเขาจะสู้กันเอง และจะเกิดการฝืนใจ การปฏิบัติจะต้องฝืนใจในเบื้องต้น และรู้สึกดีกับการฝืนใจให้ได้ ห้ามหัวกัน เมื่อหัวกันเมื่อไหร่ก็คือรู้สึกว่าเอาเธออยากทำอันนี้ใช่ไหมอ้าวโอเค และเราก็ไม่เห็นว่าฝืนใจและรู้สึกว่าเอ้าทำได้ด้วย แล้วก็มาเล่าให้บัณฑิตฟังบัณฑิตเริ่มรู้แล้วว่ามีการโคลนนิ่งหรือก๊อปปี้ เพียงแต่ย้ายวัตถุย้ายอารมณ์ แต่ว่าคนนั้นคือผู้มีอิทธิพลไปทำให้ ตรงนี้แหละคือสิ่งที่ซับซ้อนและช้ามากๆและเราก็ไม่ฟังใครนอกจากตัวเอง ใช่ไหมตั้งแต่ตื่นนอนให้เชื่ออาตมาสิว่ามันเป็นแบบนั้นนะดังนั้นจึงทำให้ถ้า เบื้องต้นในการฝึกเนยยปฏิปทาเนี่ยอยากจะบอกเลยว่า เราจะเริ่มไม่เป็นตัวของตัวเอง นั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง ดังนั้นจึงทำให้เรื่องนี้จึงไม่ได้ง่ายต้องบอกว่ายากที่สุดตรงนี้แหละการที่เราจะเริ่มผ่องถ่าย อำนาจหรืออะไรก็ตามแต่มา สองในสาม คำว่าสองในสามคืออะไรเอ่ย คือถ้าเราเอา ตัวตัวเนี่ยบัณฑิตกับผู้มีอิทธิพลตัณหาทิฏฐิมานะเนี่ยถามว่าเวลาที่ต้องยกมือกันถามว่าใครชนะ อ่ะนอนต่ออีกสักหน่อยนึงตั้งตีสี่ เอาตีสี่ครึ่งแล้วกัน ถามว่าใครชนะ ผู้มีอิทธิพล แต่ถ้าเผื่อเราบอกว่าต้องสองในสาม บัณฑิตบอกว่าไม่ได้ ตื่นแล้วต้องอุทานสัญญาตื่นแล้วต้องปรารภความเพียรเลย พอเราเอา เอาทั้งสองอันมาแล้วเราเป็นคนกลางนะเราเป็นบัณฑิต บัณฑิตเราก็เห็นด้วยตามกับบัณฑิตภายนอกสองในสามชนะไหม ชนะต้องลุก แต่ถ้าเราไม่มี ภายนอกเลยเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเราสู้ตัวเองไม่ได้รับประกัน แต่ไม่ได้แปลว่าเราไม่มีบุญเก่าหรือบัณฑิตเราไม่มีกำลังเพราะอะไรเอ่ย ความต่างกันของ ชาวศรีลังกากับเรา เป็นเพราะว่าเขา พบบัณฑิตเร็วกว่าเราตั้งแต่เด็ก และทำให้ผู้มีอิทธิพลของเขาไม่มีกำลังตั้งแต่เด็กเพราะไม่ได้อาหาร ไม่ได้กามพ่อแม่พาสวดมนต์ไหว้พระสวดปริตเจริญเมตตาเจริญพุทธคุณ บัณฑิตมีกำลังตั้งแต่เด็ก แต่ของเราตอนเด็กๆเราทำอะไร สวดมนต์หรือร้องเพลง นึกออกไหมเอ่ยนั้นจึงทำให้ แต่เราไม่ได้แพ้ชาวศรีลังกาให้เชื่ออย่างนั้นนะเราไม่แพ้ดังนั้นถ้าเราสามารถเอาผู้มีอิทธิพลลดลง แล้วให้บัณฑิตข้างนอกให้บัณฑิตข้างในได้อาหาร แล้วบัณฑิตข้างในบูชากันเองคือพยายามสรรเสริญตัวเองหรือเห็นคุณค่าตัวเองให้มาก อย่าเอาแต่จิตตก มีความรู้สึกว่าเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วก็รู้สึกว่า เราเป็นบุคคลที่โชคดี นึกออกไหมเอ่ย การได้เป็นมนุษย์การอยู่ในชมพูทวีปการอยู่ใน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การที่ได้ฟังเนยยปฏิปทาแล้วได้ปัจจัยกำลังจะปิดประตูอบาย ถามว่าเราถ้าเราให้คุณค่าตัวเองเรื่อยๆ มันจะมีกำลัง นะนี่ก็สมควรแก่เวลาไว้ก่อนเพราะว่ามีคอร์สวินัยต่อจากจากนี้นะ ก็อนุโมทนากับพวกเรา ขอคำถามนะพรุ่งนี้นะลองช่วยกันถามจะได้ลึกขึ้นนะ อนุโมทนาครับ นิมนต์ พิสุทธิ์